สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเย็นๆของวันที่ สิบเอ็ด ครับพี่น้องเนาะสิบเอ็ด ตุลาคมครับ มื้อนี้ครับผมพาพี่น้อง เอฟ ซี ชมบรรยากาศ ทุ่งนายามเย็นเด้อครับผมครับพร้อมกับแนวทางตัวเลขครับผม ครับมีหลายท่านอยู่ครับพี่น้องเนาะครับที่คอมเมนต์มาครับผมว่า ไม่เห็นเลขล่างพี่ประกายครับผมครับ เก่ามาเชียร์กะได้ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องเลขของพี่ประกาย บ่ว่าจะเป็นเลขบนหรือเลขล่างครับพี่น้องครับผมครับ ครับลงไปแล้วหลายมือแล้วเด้อครับพี่น้องเลขของพี่ประกายครับเด่นบนหรือว่าเด่นล่างครับผม ครับ งวดว่างหันเด่นล่างเพิ่นเข่าครับพี่น้องเนาะ เข่าที่หกครับผมครับ งวดนี้ลงไปแล้วครับพี่น้องแต่ว่า ครับในคลิปนี้ เก่ามาแชร์กับเจ้าไม้พี่น้องเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับเป็นการ ทบทวนไปในตัวครับพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่บ่ได้เห็นคลิป ที่เก่ามาแชร์ลงไปครับผมเลขของพี่ประกายครับ คลิปนี้เก่ามาเชียร์จะเอาไม้พี่น้องได้เบิ้งอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับพร้อมกับแนวทางตัวเลขของ แม่ เอฟ ซี สระบุรีเด้อครับผม ครับงวดว่างหันเลขแม่กะ เลขตั้งรักแม่นี่กอดข้อกันครับพี่น้องเนาะครับศูนย์สองครับเลขตั้งรักแม่ก็ถือว่า เดินดีครับผมครับก็เลยจะมานำเสนอในคลิปนี้เด้อครับผมเลขแม่ เอฟ ซี สระบุรีครับ พร้อมกับ เอาแนวทางตัวเลขของ พี่ประกายครับผมพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นครับผมเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านถามมา กันเยอะมากเลยครับผมว่า เลขล่างพี่ประกายลงหรือยังครับผม ลงแล้วเด้อครับพี่น้องแต่ว่าโค้งสุดท้ายก็จะมีอีก อ่า เซตหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ว่าแม่นเซตหนึ่งแล้วครับผมแค่ให้เพิ่นอาจจะมาย้ำตัวเลขให้ครับผมว่าอ่าเน้นตัวใดจังสันนะครับพี่น้องเนาะตัวเลขเด่นนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงครับผมสำหรับพี่ประกาย ครับ แต่ว่าพี่น้องหลายท่านก็บ่เห็น คลิปครับผม เขามาเชียร์กันเลยเอามาให้พี่น้องได้ รับชมรับฟังกันในคลิปนี้เด้อครับผม ครับ พร้อมกับตัวเลขของ แม่ เอฟ ซี สระบุรีครับ มาเบิง เขาครับพี่น้องเนาะครับ กำลังจะเป็นล่ำแล้วครับผม ล่ำแล้วครับออกม่านครับผมม่าน ออกห่วงครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ว่า เป็นล่ำครับผมเริ่ม ตึงๆแล้วครับพี่น้องเนาะครับ ครับ จักหน่อยก็ออกร่วง ครับภาษาอีสานว่า ข้าวถอกครับผมครับข้าวถอกครับ เอาครับพี่น้องก็ ชมบรรยากาศอีกจักหน่อยหนึ่งครับผมก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขของ อ่าแม่ เอฟ ซี สระบุรีครับผมกับ เลขพี่ประกายได้ครับผมทบทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกะเช่นเคยครับผมเก่ามาเชียร์ขอ ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี สระบุรีแล้วก็พี่ประกายได้ครับผม ครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมา อ่า ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องสำหรับเด็กพี่ประกาย บ่ว่าบนหรือล่างครับผมครับ เอาครับพี่น้องก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับผม กันเลยครับ ครับพี่น้องครับผมเลขแม่สระบุรีครับงวดที่ผ่านมาครับผมหนึ่งตุลาครับ เลขหลักของแม่ครับพี่น้องเนาะ กอดข้อกันเลยครับผมสอง กับศูนย์ครับผม ตัวนี้ลงล่างครับผมหก แม่จับคูว่าเข่าได้ครับผม แต่ว่าเลขตัวนี้ หาตัวนี้น่าสนใจครับผม ครับมาเบิ่งงวดวันที่ สิบหกตุลาคมครับพี่น้องเนาะ สองหกหนึ่งเก้าครับผมเลขเด่นของแม่ครับ สองหกหนึ่งเก้าเด้อครับพี่น้อง ครับวิ่งบนล่างสองหกเก้านี่แหละครับผมจับคู่สองเก้าสองสองหกหนึ่ง เก้าหนึ่งและหกหกครับ สามตัวบนสองหกสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งและสองหกแปดครับผม สองหกหนึ่งเก้านี่เด้อครับพี่น้องครับ สองหกหนึ่งเก้า บนล่างเด้อครับผมบนล่างครับ แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับพิเศษให้หรือว่าทบทวนให้เด้อครับผมเลขพี่ประกายเลขล่างครับพี่น้องเนาะ ครับ เด่นล่างหกเจ็ดแปดครับผมตัวนี้แหละครับพี่น้องเนาะพี่น้องบ่เห็นบ่ครับผมเดี๋ยวอ่าเขามาเชียร์ทบทวนให้เบิ่งใน คลิปนี้แหละครับผม ครับนี่คือเลขของพี่ประกาย ที่ลงคลิปแรกไปเด้อครับผม วิ่งบนหกกับเจ็ดหลักสิบครับพี่น้องเนาะหลักหน่วยมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับ จับคู่หกแปดเจ็ดแปดรองหกหนึ่งและเจ็ดหนึ่ง สำหรับเด่นล่างเนี่ยนะครับผมศูนย์หนึ่งสองครับผม ศูนย์หนึ่งสอง งวดบังหันหกเจ็ดแปดครับผม เข่าที่หก งวดนี้เพิ่นเน้นศูนย์ ก่อนได้ครับผมเน้นศูนย์ จับคู่สามศูนย์สี่ศูนย์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับผมบัดนี้ครับก็มาเชียร์ลงให้เห็นแล้วครับบ่ว่าจะเป็นเลขล่างพี่ประกายครับผมหรือว่าเลขบนครับอยู่ในแผ่นเดียวกันนะครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็เลขของแม่ เอฟ ซี สระบุรีครับผมครับสังเกตที่เลข เด่นหรือว่าเลขลักเพิ่นให้ดีเด้อครับพี่น้องครับผมตัวนั่นแหละครับพี่น้องเนาะที่ มักจะมาครับผมบางเทีก็มาสองตัวครับผมบางเทีก็มาตัวเดียวครับ เลขเด่นของแม่ เอฟ ซี สระบุรีครับ พาพี่น้อง เอฟ ซี มา ชมบรรยากาศเด้อครับผมทงไฮ่ทงหน้า ยามเย็นๆครับ กบกะมี่ครับพี่น้องปลากะมี่ครับ สำลีบันหน้ากับมาใส่ เบ็ดใส่กบอยู่นี่แหละครับผมครับ กับพ่อได้อยู่ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลข ของ อ่าแม่ เอฟ ซี สระบุรีแล้วก็ทบทวนเลขล่างของพี่ประกายครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่บ่เห็นจะได้เห็นไปน้ำกันทั่วถึงกันเด้อครับผมครับไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะครับ มาเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ เลข แม่ เอฟ ซี สระบุรีครับผมเลขลักเพิ่น สองหกหนึ่งเก้านี่เด้อครับผมครับนี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้ ครับ หมดว่าหันเลขลักเพิ่นครับพี่น้องเนาะ เข้าที่ สองศูนย์ครับ แล้วก็มาทบทวนเลขของพี่ประกายให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนี่นะครับผม เลขล่างเพิ่นศูนย์หนึ่งสองเด้อครับผมครับตัวเด่นของเพิ่น จับคู่ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนก็คือสามศูนย์สี่ศูนย์เดี๋ยวโค้งสุดท้าย จะมาเน้นย้ำให้อีกทางหนึ่งครับพี่น้องเนาะกับเลขพี่ประกายครับผม ครับ เอาครับพี่น้องถ่ายคลิปเดี๋ยวจะพาพี่น้อง เอฟ ซี ชมบรรยากาศครับผม อ่า ไปเบิ้งตอนเรือวาลีครับผมครับ ตอนมองระบายน้ำไว้ง่ายครับพี่น้องเนาะ ระบายน้ำกักเก็บน้ำก็ได้ระบายออกก็ได้ครับผมน้ำ อาจจะบ่ได้ท่วมเขาหรือว่าน้ำสิได้มีให้เขาครับผม ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่าระบายน้ำออกเรื่อยๆเด้อครับผม ครับ ได้ยินเสียงดังปานน้ำตกเลยครับพี่น้อง ครับ ปูปลาก็จะมาติดตรงนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตรงครับผม ไหลลงไป ห้วยครับพี่น้องเนาะห้วยอยู่ไกลๆบนนี้ เป็นห้วยครับ ครับพี่น้อง น้ำก็ยัง ไหลมาเรื่อยๆนะครับผมไหลมาจากทาง นู่นแหละครับพี่น้องเนาะครับ เป็นที่สูงไหลลงมาครับ ลงไปหาห้วยครับพี่น้องครับ ปลาซิวปลา สลิดกระติดนี่แหละครับผมติดอยู่ด่างนี่แหละครับคนติดอยู่ตอนนี่แหละครับพี่น้องตอนดีนี่แหละครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับถ่ายคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันครับผมครับในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมหกสิบหกครับผมสองตัวสามตัวเด้อครับพี่น้องครับผมครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องเนาะ พอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ